ร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะได้สู่พิธีหมั้นนะครับ น้องหันหน้าเข้าหากั๋นเนาะ หันหน้าเข้าหากั๋นสักครู่นึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหื้อปี้เนาะนะครับ ปี้พงษ์ได้สวมแหวนให้กับนะครับ ครูนุชนะครับ น้องนุชเนาะ ในวันนี้นะครับ เพื่อหมั้นนะครับ สวมแหวน สวมแหวน ช้าๆ ครับ ช้าๆ ยิ้มตวยเจ้าบ่าว ยิ้มนะ ถ่ายรูปเนาะ ครับ ยิ้มตวยนะครับ เรียบร้อยเนาะ ใส่แหวน ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับ ที่ปี้ได้มีน้ำใจ๋นะครับ หื้อกับน้องเนาะ ได้สวมแหวนในวันนี้ น้องจะต้องนะครับ กราบตั๊กปี้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับ ต่อไปน้องนุชขอ ปี้แบมือรับเอาเนาะ ข้างนึ่งกอบโอบหลัง ข้างนึ่งโอบหลังเนาะ นะครับ บันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะครับ ค่อยๆ ทำไปเนาะนะครับ ต่อไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นการขอบพระคุณปี้เนาะ ที่มีน้ำใจ๋หื้อกับน้องได้สวมแหวนในวันนี้นะครับ ต่อไปคือน้องได้สวมแหวนหื้อกับปี้เนาะนะครับ กับปี้พงษ์นะครับ ช้าๆ นะครับ มองกล้องเน่อนะครับ นะครับ ช้าๆ นะครับ ครับ ต่อไปเนาะนะครับ ปี้เนาะ เพื่อเป็นการขอบพระคุณน้องนะ ตี้มีน้ำใจ๋ต่อกับนะครับ จะไหว้ก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเป๋นช่างเฒ่านาเนาะ นะครับ จะต้องหอมแก้มน้องหนึ่งครั้งเนาะ เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับผม นะครับ ขยับใกล้ๆ ก่อนเนาะ นะครับ ครับ หอมแก้มข้างก่อน เออ จูบเหรอ ถ้าบ่จูบนี่เอาใหม่นะ <laughs> นะครับ ได้บันทึกภาพนะครับ ตอนนี้เนาะ นะครับ ทางคู่บ่าวสาวได้เข้าสู่พิธีหมั้นนะครับ ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหื้อทางเจ้าหน้าที่นะครับ ได้จัดสถานที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายเนาะ เรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัยก่อนนะครับ เดี๋ยวคือทางเจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่ในการนะครับ บายศรีสู่ขวัญสักครู่หนึ่งนะครับ แม่ ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมสถานที่สักครู่หนึ่งนะครับ